สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ เลาะดูนะครับเลาะเที่ยวเลาะกินนะครับเลาะดูวิถีบ้านๆนะครับของคนบึงโขงหลงนะครับ ตอนนี้นะครับ บ่าวยุทธมาอยู่หลังบ้านนะครับบ่าวยุทธนะครับหลังบ้านบ่าวยุทธนะครับก็จะนะครับ เป็น นะครับ คลองนะครับ รูปตัวยูเนาะ นะครับ มีต้นไม้นะครับ ด้านหลังนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่บ่าวยุทธได้สร้างนะครับ ก็จะมีต้นไม้ นะครับตรงกลางคลองนะฮะก็จะมีนะครับกอไผ่ นะครับดูรอบๆนะครับด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะนะด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังโคกหนองนาของบ่าวยุทธนะครับ ก็จะมีต้นไม้เยอะ นะครับ เยอะมากนะครับ บ่าวยุทธปลูกหลายอย่างเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นยางนานะครับประดู่ นะครับมะคงมะค่านะครับไม้ดงไม้แดงนะครับ เยอะแยะนะครับ ค่อยๆพานะครับพาดูกัน นะครับพาดูนะครับต้นไม้นะครับ นี่ครับนี่ อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับอาจจะใหญ่นิดนึงนะฮะคลองไส้ไก่บ่าวยุทธก็ใหญ่นิดนึงนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับบ่าวยุทธนะครับ นะครับดูใกล้ๆครับผม นะครับคลองไส้ไก่เป็นรูปตัวยูนะครับเป็นรูปคอไข่ นะครับ บรรยากาศนะครับหลังบ้านบ่าวยุทธนะครับมีต้นไม้นะครับมีกอไผ่นะครับ เยอะแยะนะครับนี่ปลาในสระบ่าวยุทธก็เยอะ นะครับสี่ห้าพันตัวเลยนะ นะครับมีปลานะครับปลาช่อนนะครับออกลูกประมาณสัก สี่ห้านะครับสี่ห้าฝูง นะครับนี่ ครับปีนี้ออกลูกเยอะเพราะปลาช่อนลงประมาณเกือบพันตัวนะครับปลาช่อน นะครับ ต้นไม้นะครับรอบๆนะครับโคกหนองนาบ่าวยุทธก็จะมีต้นยางนานะครับนี่ ต้นยางนาก็จะเยอะหน่อยนะครับนี่ ดูได้สองปีแล้วครับต้นยางนาสองปีสองปีกว่า นะครับ เดี๋ยวบ่าวยุทธจะพาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ ด้าน ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย ด้านหลัง นะครับโคกหนองนานะครับสามไร่นะครับสองไร่ก็จะเป็นป่าไม้แล้วก็เป็น คลองไส้ไก่เป็นสระปลานะครับแล้วก็ปลูกป่านะครับอีกหนึ่งไร่ก็จะไว้ปลูกบ้าน นะครับ โคกหนองนานะครับ ต้นไม้เยอะนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นกอไผ่นะครับเป็นไผ่ไผ่ยักษ์นางนะครับได้สองปีละ เนี่ยกำลังนะครับออกหน่อกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ นะครับขอบรั้ว นะครับแล้วก็จะมีไผ่กิม กิมซุงอ่าอันนี้จะเป็นสร้างมนนะไผ่สร้างมนนะครับด้านหลังบ่าวยุทธก็จะเป็นทุ่งนาอีกละ นะครับทุ่งนาล้อมรอบ นะครับ นี่จะเป็นสร้างมนนะครับไผ่สร้างมนก็จะนะครับได้สองปีละนะครับสองปีก็จะสูงมาก นะครับด้านหลังนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับวิถีบ้านๆนะครับก็จะทำนากันอยู่นะครับ เพราะว่ารอบบ้านบ่าวยุทธนะครับ ก็จะมีทุ่งนาล้อมรอบนะครับ นี่เป็นกิมซุงนะครับกิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับบ่าวยุทธก็ปลูกไปเยอะนะครับ กิมซุงนะครับสร้างมนนะครับสร้างไผ่นะครับไผ่หวานนะครับ บรรยากาศนะครับด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังสุดนะครับ ด้านหลัง บรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับบ้านบ่าวยุทธก็ จะมีทุ่งนา นะครับ นะครับวิถีชาวบ้านนะครับรอบๆก็จะทำนา นะครับ ตอนนี้จะเป็นไผ่ยักษ์เหมือนกันนะครับไผ่ยักษ์น่าน ปลูกได้สองปีสองปีกว่าละนะ ซื้อมาแต่ก่อนซื้อมา ต้นหนึ่งก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเนาะ นะครับซื้อมาสองต้นลด เหลืออยู่พันกว่าบาทนี่แหละนะครับซื้อมา ครับ มีไม้แดงนะครับ มีไม้แดงมีต้นหวายมีต้นสักนะครับ จะรกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่านะครับฤดูฝนนะครับ หญ้าเยอะยังไม่ตัดหญ้านะครับ นะครับ รอบๆนะครับรอบๆโคกหนองนาบ่าวยุทธนะครับ ก็จะมีนะครับทุ่งนาล้อมรอบนะครับ งานนะครับ วิถีพื้นบ้านนะครับ ก็จะนะครับทำนากันนะครับนี่จะเป็นนาดำ นี่นะครับ ดำนาเยอะนะครับ นะครับชาวบ้านก็จะดำนานะครับลงแขก นะครับดำนานะครับ ยังมีป่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ นะครับรอบๆนะครับ ข้างๆนะครับที่บ่าวยุทธนะครับที่บ่าวยุทธทำโคกหนองนา นะครับก็อยากจะมีนะครับป่าไม้เยอะอยู่นะครับก็เป็นพวกยางพารานะครับ เป็นห้วยนะครับ นะครับนะครับชาวบ้านก็จะทำนากัน นะครับ วิถีนะครับบ้านๆของนะครับคนบึงคงหลง บรรยากาศนะฮะจะเริ่มเป็นป่าแล้วนะครับ เป็นป่านะ สิ่งที่บ่าวยุทธต้องการก็คือนี่แหละครับ ซื้อที่มาปลูกป่านะครับไว้ให้ลูกให้หลานนะครับได้ดู นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้หาดูยากนะครับไม่มีใครทำกันละ นะครับมีป่านะครับนี่ นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศหลัง บ้านนะครับของบ้านบ่าวยุทธนะครับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับบ่าวยุทธนะครับก็ซื้อที่นะครับมา ขุดสระ นะครับเลี้ยงปลานะครับปลูกป่า นะครับ คืนชีวิตให้แผ่นดินนะครับโดยการปลูกป่า นะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ จะรกนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โคกหนองนาบ่าวยุทธนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธนะครับได้นะครับถ่ายทำ นะครับหรือว่าออกมาดูนะครับวิถีชาวบ้านนะครับ อยู่ใน นะครับ อันนี้คือนะครับ โคกหนองนานะครับบ่าวยุทธนะครับสามไร่ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ มีคลองล้อมรอบนะครับ ต้นไม้นะครับก็รวมๆน่าจะประมาณสักเกือบเกือบพันนะครับ เพราะมีหลายนะครับ ต้นพยอมก็เยอะนะครับพยอมพยุงนะครับยางนามะค่าประดู่ไม้สักนะครับดอกกระเจียว ผักหวานนะครับ หวายนะครับ กอพงกอไผ่เนาะ เยอะแยะนะครับ ตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับ บ่าวยุทธปลูกใหม่ร้อนมากนะครับ ก็อาจจะปลูกได้แต่ละต้นนะครับ ตอนเย็นต้องมารดน้ำนะครับ หลังจากเสร็จนะครับ จากการซ่อมนะโทรศัพท์นะครับ บ่าวยุทธมีเวลาก็จะมาปลูกวันละห้าต้นสิบต้น นะครับ ว่างตอนเที่ยงก็จะมาปลูกตอนเที่ยงนะครับ ว่างตอนเย็นนะก็จะมาปลูกตอนเย็น นะครับ ครับบรรยากาศนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบ่าวยุทธบึงโขงหลงขอบคุณครับ